ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูนักเรียน แล้วก็กลุ่มเครือข่ายประมงนะครับของนะครับต้องขอเลื่อนเวลามาเนื่องจากว่าติดภารกิจ แล้วก็ผมเองเนี่ยอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่สำคัญในวันของทะเลของบางสะพาน จะเป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งทำกินที่มีความ ยั่งยืนและหล่อเลี้ยงคนบางสะพาน
อำเภอบางสะพานได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการทิ้งซังตำบลแม่ลำพึง ประจำปีงบประมาณ พศ
ดีใจก็คือทางคุณครูและผู้บริหารโรงเรียน ได้นำน้องๆนักเรียน ซึ่งผมเชื่อว่า ลูกๆเหล่านี้
ทำให้มีปลาใหญ่เข้ามาให้เราได้ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านกันอย่าง ดีขึ้นสะดวกขึ้นและก็ ไม่จำเป็นต้องออกเรือไปไกลครับ ตอนนี้อุดมสมบูรณ์มากครับที่บางสะพานรัฐพงประสาทกลุ่มประมงพื้นบ้านต้นทองหลางนะครับ วิสาหกิจชุมชนประมงและการท่องเที่ยวบางสะพาน กลุ่มเรือประมงพื้นบ้านบางสะพาน กลุ่มประมงพื้นบ้านคลองบางสะพาน
จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า สัตว์น้ำเริ่มร่อยหรอลงไป เริ่มมีน้อยลงไป นะครับ เพราะเนื่องจากว่าเขาไม่มีที่อยู่อาศัย เขาไม่มีที่วางไข่ประมงก็ เป็นที่ค่อนข้างจะทันสมัย นะครับ จับสัตว์น้ำได้ง่ายขึ้น แต่สัตว์น้ำไม่มีการขยายพันธุ์ไม่มีการวางไข่ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นนะครับก็มีความห่วงใยพี่น้องชาวประมง
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจึงตั้งโครงการนี้กันขึ้นมาซึ่งเราได้รับการร่วมมือจากสมาคมชาวประมงอำเภอบางสะพานนะครับ
ใช่
พี่น้อง ทีมงานของกลุ่มเหล็กสหวิริยาทุกหน่วยงาน นะเอาไปต่อนะ ไปต่อ
ตลาดเทไว้ตรงบันไดข้างนั้น เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อน
ปล่อยลงไปนะก็จะปล่อยลงไปแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้ อ๋อปล่อยปูให้แม่ปูใช่ไหม ปูอะไรตัวเหรอครับนะปูปลาเนี่ยแม่เนี่ย นะโอ้โหวันนี้รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ดีใจ ที่ในอำเภอบางสะพานท่านสุทินนี่เป็นกันเองกับพวกเราจริงๆนะเป็นกันเองกับพวกเราจริงๆติดดินจริงๆนะเป็นกันเอง นะพวกเราก็ถือว่าเป็น ผู้ที่ คอยดูแลพวกเรา นะครับ <laughs> เสียแดงเสียแดง ครับปตทสผ นะครับ
กันนะครับ ก็เลยมีที่มาของการจัดงานในวันนี้นะครับ ได้รับความ หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลบางสะพานนะครับ ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกบางร่วมกับเราด้วยในปีนี้นะครับ ซึ่ง นับว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่พวกเราจะได้ช่วยกันทำงานนะครับ เพื่อพี่น้องชาวประมงนะครับบางสะพานนะครับ เนี่ยผมอยากจะขอเสียงปรบมือให้พวกเราหน่อยนะครับ เสียงดังๆความสามัคคีของพวกเราครับ ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวให้ พี่หนุ่ม
ทิ้งชั้งกอทุกท่านนะครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลำพึงนะครับ ยินดีนะครับที่มีโครงการดีๆ แบบนี้ในตำบลแม่ลำพึงนะครับ ทางนายก
RSS นะครับ TCS บาร์มิล WC และ PPC นะครับ อันนี้ก็คือผู้แทนบริษัทที่อยู่ใน
นี้นะครับ และที่สำคัญก็คือ วัตถุประสงค์ของงานวันนี้ดีใจฮะที่โครงการฟื้นฟูทรัพยากร ดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะครับ วันนี้ธงบก
ไอเด็กลักมอเตอร์ไซค์จับได้แล้วนี่ ที่หนุ่มไปทำข่าวปะ
ก็ ไอ้ที่ว่าเด็กไม่ค่อย
รวมชั้งกอแล้วก็ประมาณสัก100 ชิ้นได้นะ100 ชิ้นได้นะครับ ชั้งกอคืออะไรชั้งกอก็คือบ้านนะครับ คือบ้านของสัตว์น้ำ